สวัสดีครับ โอเคครับ การแต่งหน้าของเรานะครับ เป็นวันที่สามนะครับ อันนี้ตอนเช้านะครับ จะแต่งไปโรงเรียนนะครับ แบบว่าบำรุงหน้าแบบไปโรงเรียนฉ่ำๆอะไรเงี้ย นี่ตอนแรก อันนี้เลย มูจากซื้อมันเด้อ กะบอกไปซะเออ นี่ โอ้ย อยากให้ผู้สาวมาแต่งให้เด้ อ่า นี่นะฮะ นี่อย่างเนี่ย รอยสิวนี่ ผิว ขาดน้ำนะ หน้าขาดอยู่บ่น้ำ เหงื่อออกอยู่ตลอดเวลานะครูนะ อ่าท่านผู้ชมแนะเอ้ย ทุกคนมีอะไรที่จะแนะนำผมไหมแบบ ครีมอะไรแบบเนี้ย แต่ขอแบบไม่แรงนะขอแบบ คนที่แบบแพ้ง่ายอะไรเงี้ย ผมบ่อยากใส่ลายดอก ผมใส่นี่ก็เพราะว่า ให้เจ้าของแบบ บำรุงหน้านะ หน้ามันมีสิวมีกระเนาะ มันมีอยู่บ่กระบ่รู้เด้มึงบ่เป็น ดูยังไงอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็หล่อเหมือนเดิมอ่ะ โคตรมันนะโอ้ย นะทุกคนนะ นี่ทาคอนำเด้อ คอจะได้บ่แหลบ่ดำน้ำหนา เป็นครั้งแรกเลยที่แบบ ไม่เห็นแบบเนี้ย ปกติบ่ใส่ครีมนะแบบแขนแบบขาวกว่าหน้านะนะ พี่น้องเลย ก็ใส่ใส่ไปเรื่อยๆหากบืด ใส่เส้นว่างไว้เออวางไว้ตรงนี้ ต่อไป ต่อไปเราจะใช้วิตามินบำรุง ออร่าอะไรเนี่ย นี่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 ตัวนี้ ตัวนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อปริมาณแปดกรัม เนี่ยเนี่ยปริมาณแปดกรัม แต่ตัวเนี้ยปริมาณ ห้าสิบกรัม เยอะบ่เยอะบ่ <coughs> อู้ลืม ลืมยังลืมยังว่าลืม ลืมมันนี่ ลืมเปิดมือกระจกนะว้ายท่านผู้ชม กดได้ไลน์ พี่น้องปองไปทุกกูทุกคน อย่า เปิดก็ไม่เห็น ว่างยังไงก็ว่าขับใจ โอเค ทาลงไปเลย ทาลงไป ผมจะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง พี่น้องแล้วกันโมเมนต์ต้องบอกซับไหม ท่านผู้ชม โอเค เราจะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ อืม เราจะทำไปอยู่ประมาณหนึ่งเดือนเลย จะได้เห็นผลว่า มันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะท่านผู้ชมนะ โอเค มันก็สิได้สากได้ตอนแล้วนะ โอเคเนาะ โอเค เฮ้ยมันยังกับทรงผมนี่ อ้าว <laughs> อ่าแห้งแล้วเรียบร้อย ต่อไปเด้อเราจะลงกันมันนี่ เอาใส่นี่แล้วมันบ่วางไว้ ต่อไป อันนี้ มันคือหยัง บ่รู้ เซลล์แบบขายอะว้าย เว้าดีดี มันคือหยังผมก็ยังบ่รู้อยู่ จะแบบแนะนำตัวนี้อ่ะผมก็เลยจัดเลย แกบอกว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ย ผิวมีสิวเนี่ย แนะนำตัวเนี้ย พี่เขาบอกพี่แนะนำตัวนี้เลยน้องเนี่ย โอ้ มันใส่เยอะบ่มันใส่ทำไมเนี่ย งั้นก็พอประมาณเนี่ยเนาะ อืม อืม พอประมาณพอประมาณ อืม ไว้คือเก่า เดินไป เขาใส่หน่อยวะ หน่อยนี่ บ่หน่อยดอกมั้ง บ่หน่อยดอกมั้ง หน่อยดอกวะ ทาไปเรื่อยๆลูบไปเรื่อยๆผมไม่รู้นะว่าวิธีลูบอ่ะเนี่ยเนี่ยตอนนั้นอ่ะผมเคยโดนสอนว่า ทาครีมแบบเนี้ย นี่ลูบไปข้างๆเนี่ย หน้าผากเขาก็ ทาไปเบิด ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรนะ ไม่อ่านดูเลย แต่เซลล์ขายแนะนำวันนี้ น้องพี่แนะนำตัวนี้เลย สำหรับน้องมีสิวอะ หน้าน้องอาจจะได้ไม่ได้แพ้ง่ายจะได้ไม่แสบอะสัส ตอนแรกอะผมซื้อคู่กับอีกตัวนึงน่ะ เดี๋ยวให้มึง นี่ ท่านผู้ชมนะแป๊บหนึ่งนะ ขอสต็อปแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับมามามาต่อกันต่อกันท่านผู้ชมนะอ่า มาต่อกันนะบัดนี้นะต่อ เมื่อกี้นี้ไปธุระมาเมื่อกี้สต็อปแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว เนี่ยตามด้วย เมื่อคืนเนี่ย ผมอยู่ข้างนอกไงผมต้องเปิดพัดลมมันเสียงดัง มันก็เลยเข้ามาอยู่ในห้องนอนเปิดแอร์ โอเคไหมผมก็เลยมาแต่งหน้าเนี่ยปกติผมแต่งหน้าอยู่ข้างนอกนะ ข้างในเนี่ยนอนไม่นอน มานอน มาแต่งหน้าข้างในเนาะ นี่ ผมใช้ตัวนี้อยู่เลยนะตอนเนี้ยอ่าเห็นไหมท่านผู้ชมผมใช้ตัวนี้นะ แต่แบบ ผมซื้อแบบนี้มาด้วย ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ มา ทว่าซองขอมือหน่อย แต่ผมคิดว่าตัวนี้มันจะมีน้ำนะ ใช่ไหมสูตรเนี้ยมีน้ำ เห็นไหมดูนะเนี่ย เนี่ย อืม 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 ทาไปให้มันซึมนะทุกคนนะ ทาไป อืม ทาไปเรื่อยๆ ไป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 อืม เป็นไง เริ่มปะเริ่มปะ เริ่มปะ เริ่มปุ๊กปิ๊กใบหน้ายัง <laughs> อืมแต่งแค่นี้พอแล้วนะผู้ชายนะแต่งเยอะหรอก อายเขา มันกระเทยแต่มัน เดี๋ยวเขาว่าเป็นกระเทยมากท่านผู้ชมเนาะ แต่งสมิละพอแล้ว พอได้มีสีสัน สักนิดหน่อย แต่ หน้าผมอะผมว่ารู้สึกแบบ จิ๊บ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 แสบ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 รอยสิวตัวเองหรือเปล่า มันจะแสบแสบเรื่อง จิ๊บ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 เวลาผมใช้ เนี่ยครีมกันแดดทุกตัวนั่นแหละ เล่นหน้าผมหน่อยนะ ว่าผมเกิดเพราะอะไร ต่อไป เขาจะมาบำรุง นี่ อยู่ในพวกเครื่องสำอางนะในพวกอะไรนะประมาณร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบนะแล้วแต่นะแต่ ผมไปไหมนะครับผมไปน้ำยายนะไปสว่างเพื่อสว่างเนาะไปลานซาน เนี่ยร้อยสามสิบเก้า ถูกมาก <coughs> ถูกอีกแล้ว เลยจัดมาเลย แต่ดูว่าเนี่ยคือครีมมันเหมือนเหมือนกันไหมนะ มันสังเกตได้นะทุกคนนะของปลอมของแท้เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วมันคือของแท้นะทุกคนนะ มันคือของแท้ อืม ของแท้ ของแท้แน่นอน ลานสารสี่แยกไฟแดง อืม เป็นไงเราอย่าว่าแบบแข่งว่าเราของแพงของถูกนะ แต่ของที่เราได้ถูกแต่เป็นของแท้น่ะมันจะดีกว่าเว้ยเราจะขิงเพื่อนได้ง่ายกว่าไม่ต้องขิงว่าแบบ แพงเราไปขิงว่าราคาถูกอะเราได้ราคาถูกอะ เพื่อนก็อิจฉาแล้ว แค่ราคาถูกอะทุกคน มาตัวนี้วันนี้ วัสลีน ตัวนี้ผมได้มา ที่ร้อยแปดสิบ แต่มันบ่ขึ้นราคาถูกๆเด้ แบบถ้าเขาทาไปเนี่ยมันจะ ออกสีเลยเด้ ตื่นสองมานี่สีแบบปากซ้ำมาก ต่อไป แบบลงครีมกันแดด คือตัวนี้ จากอะไรไม่รู้ นี่หวานใจแนะนำมา จุกรูไปทากัน ได้เบอร์นี้ละ บึ้ม เห็นไหมทุกคน หอมมากหอมเวอร์ จับเลยแบบสมมติว่าเขาจับ <laughs> <laughs> ฝันอยู่ ตื่นแล้ว เอาทุกคนนะ ผมแนะนำนะตัวเนี้ย อยู่ได้ทั้งวันอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เปย์ของผู้ชายก็มีนะ แต่ ของผู้หญิงแบบจะดูจะมักผมว่ามันอยู่ได้โดนกว่าวะ กลิ่นมันจะหอมอะ ผมชอบผมชอบ ต่อไปบำรุงขา อืม ขามาสำนีคนเด้ ดาว เดี๋ยวก็ต้องขยับให้ท่านผู้ชมเนาะงานบ่เห็น แต่มันก็บ่เห็นอยู่แล้ว อยากให้หยังวะ อยากทาครีม ทาขา ทาขา ขา อ่า ท่านผู้ชมครับ จะแนะนำอะไรผมแนะนำได้นะครับ ผมก็จะไปใช้ตาม แต่ตอนนี้ใส่แค่นี้พอละ โอ้ ครีมแตก ทาขา เต็มเลยมันไหนแทงเลย โอ้ ครีมแตก นะเราจะบำรุงนะ อีกเดือนหนึ่งนะทุกคนนะ ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ ไม่ใช่เดือนหนึ่งหรอก ผมก็อัปเดตทุกวันนี่แหละ ทุกคนรอดูเลย ผลการเปลี่ยนแปลง ของไข่หวาน หน้าหวาน บ่ขี้ขลาดในอาชีพนี่ บ่ขี้ขลาดทายนะ แต่คนมึงไง ขี้ขลาดมึงเนี่ยรำคาญขี้หนายมันเนี่ยไอ้ แต่ก็มาเป็นอย่างนะเพื่อนนะ ผมไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ ไปดูทิปเพื่อเดียนละ เพื่อสักมือมันดัง ดังของเขาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังบ่แล้วเด้ นึกว่าแล้วแล้ว ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว สิบสี่นาทีแล้วบ่ โอเคบ่เป็นหยัง เอาต่อไปนะทุกคนนะ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วทาแป้ง แป้งตัวนี้ มันบอกว่าแป้งกันแดดว่าท่าน อืม เออเดี๋ยวยังบ่ทาคอเลยตั้งแต่นี้ แต่ทาครีมยังบ่ทาคออยู่แหม มันเป็นหยังบ่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอย่างเนี้ยข้ามอย่างเนี้ย โอเค น่าจะได้น่าจะพอดีแล้วแหละพอดีแล้ว ไม่ต้องลงหนามากนะครับลงบางๆพอโอเค แค่นี้แหละ พอดีละ เดี๋ยวเดี๋ยวทาคอก่อนไหม อืม เดี๋ยวเราจะสั่งไม้เด้อท่านผู้ชมเราจะสั่งไม้มาทดลอง ครูที่ปรึกษาผมส่งมานะไม้ สั่งไม้ทดลองนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ โอเคเราจะลาคลิปไปด้วยครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับ ไปเรียนละ ไปแต่งตัวไปโรงเรียนละไปละบ๊ายบาย